คำถามที่พบบ่อยจากน้องๆทั่วภาคใต้ที่ส่งมาให้พี่นะ พี่เลือกมา ห้า คำถามสำคัญเลยนะคะ ที่จะมาแชร์กับพวกเราเพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นใจและให้น้องๆสร้างทัศนคติที่ดีในการเข้าไปสัมภาษณ์งานนะคะ เรามาดูคำถามแรกกันเลยค่ะ คำถามที่น้องๆถามมาถามมาว่าจบมหาวิทยาลัยไม่ดัง กลัวทำงานไม่ได้ ทำอย่างไรดี คือแบบกลัวไม่ได้งานจะต้องทำอย่างไรดีพี่จะบอกน้องๆว่าพี่เองก็ไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังเหมือนกันค่ะ บางครั้งบางงานบางสายเขาก็ไม่ได้ดูว่าเราจบจากไหนแล้วเขาจะเลือกเราเลย ยกเว้นว่าถ้าบริษัทต่างๆเหล่านั้น require เหมือนต้องการคนหาคนที่มี hard skill ในเรื่องซอฟต์แวร์นั้นๆ อันนั้นคือน้องต้องจบเฉพาะทาง แต่ว่าถ้าทั่วๆไปอย่างเช่นงานขายงานโรงแรมเป็นต้นนะคะ ถ้าพี่ว่าตรงเนี้ยมันมันก็เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยมีบ้างแต่ไม่เยอะ แต่ถ้าบางคนแบบจบจากมหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วก็มาสัมภาษณ์งาน แต่พูดหรือสื่อสารไม่ได้เลย เพราะว่าดูแต่หนังสือทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่เคยเจอนะ จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แต่เวลาสื่อสารวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่หรือว่าแบบอะไรต่างๆนานาคือไม่ได้เลย เพราะน้องไม่เคยออกสังคม น้องอยู่แต่กับหนังสือตลอดเวลา เพราะฉะนั้น คนที่เลือกคนที่เป็นเจ้าของกิจการ น้องอย่าลืมนะคะว่าการทำงานกับคนน่ะมันต้องใช้วิธีการสื่อสาร เราไม่ได้ทำงานกับหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปรับตัวก็ต้องมีวิธีการ present ก็ต้องมี พี่ตอนที่สมัครสิงคโปร์แอร์ไลน์พี่จะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่า ตอนนั้น มีคนที่มาสัมภาษณ์คู่กันกับพี่อ่ะเขาก็จบจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทย พูดได้ห้าภาษา แล้วก็เขา present ตัวเองได้ดีมาก พี่นี่แทบอยากจะมุดเก้าอี้กลับบ้านเลย แล้วถึงทีนี้ก็แต่ว่าเขาตกรอบแต่ว่าพี่ผ่านเข้าไป พี่ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับท่านคณะกรรมการว่าทำไมถึงเลือกฉัน เขาก็บอกว่าบางครั้งการทำตัวแบบน้ำเต็มแก้วอ่ะเราก็ไม่รู้จะสอนอะไรคุณ คุณต้องทำตัวให้มีความ humble แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแสดงนั่นคือประสบการณ์จริงและประสบการณ์ตรงว่าต่อให้คุณจบจากมหาวิทยาลัยดังแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่รู้จักวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่ วิธีการอยู่ร่วมกันในสังคม มันก็ไม่ใช่คำตอบที่แบบว่าเออไม่ไม่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายน้องๆ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะคะ พี่เชื่อว่าหลังจากน้องๆเรียนคอร์สนี้จบอย่างน้อยน้องๆต้องหาตัวเองเจอบ้างแหละ แล้วก็ลองใช้วิธีการหิวความรู้อยากได้งาน แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อันนั้นพี่ว่าตอบโจทย์น้องๆอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนคำถามที่สองนะคะ เป็นคำถามที่ว่าหนูกังวลเรื่องบุคลิกภาพของตนเองรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจมากพอ ควรทำอย่างไรดีคะ อันนี้อย่างแรกเลยพี่ต้องพี่ต้องถามน้องๆก่อนว่าเป้าหมายของน้องๆอ่ะคืออะไร น้องๆต้องเซต จี พี เอส ดีๆว่าเออ จี พี เอส ของเราสมมุติวันนี้พี่บอกว่าพี่จะไปเซ็นทรัลแล้วถึงทีนี้ก็ไปทางไหนล่ะ เราก็ต้องรู้ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพราะ จี พี เอส มันจะบอกทางใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับอนาคตน้องๆเลยค่ะว่าน้องๆมีเป้าหมายอย่างไร ถ้าน้องๆอยากจะทำบริษัทชั้นนำของประเทศไทย บริษัทอะไร แล้วก็น้องๆต้องหา how to ว่าน้องๆจะไปถึงจุดจุดนั้นได้อย่างไร ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนที่จะเป็นคนที่จะทำงานลักษณะนี้ควรมีบุคลิกภาพอย่างไร แล้วก็เราค่อย add on skill ขึ้นไปนะคะ เพราะพี่ว่าการสร้างความมั่นใจมันขึ้นอยู่กับเป้าหมายเรา แล้วก็จุดจบของระยะทางด้วยว่าเราจะไปไหน เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆอยากจะเป็น อยากจะเป็นพนักงานโรงแรม พนักงานโรงแรมก็ต้องรู้จักต้อนรับแขก รู้จักวิธีการทำอะไรบ้าง น้องๆก็ไปหา how to เอา เพราะว่าพี่เชื่อว่ามันก็ไม่ง่ายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ในโลกของอินเทอร์เน็ตมันมี how to เป็นร้อยเป็นพัน มันไม่แบบตอนนี้เราอยู่ช่วงที่แบบว่าประเทศแล้วก็โลกของเราเจริญมากที่สุด เพราะฉะนั้นน้องๆก็ลองไปหาดูวิธีการ how to ดูหรือไม่ก็ลองมาปรึกษากับพี่ได้นะคะ